ผมอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปต่อจากนี้นะครับเป็น ชายชราอายุ 87 ปีนะครับ ซึ่งถูกเกณฑ์ให้ไปเป็นพลทหารเพื่อทำการสู้รบกับประเทศไทยเพจดังอย่าง Army Military Force เนี่ย ได้เอามาเผยแพร่คุณผู้ชมดูนะครับอายุ 87 ปีต้องเข้าไป ลาลูกสาวของตนเองนะเพื่อที่จะไปสู้รบนะรับใช้ตระกูลฮุนเซน 87 นะครับเดินจะไม่ไหวแล้วต้องไปบอกลาลูกสาวไม่รู้ว่าตอนนี้ชะตากรรมจะเป็นอย่างไรเพราะว่าสภาพร่างกายแบบนี้นะครับแค่ เดินเนี่ยนะ เอาตัวให้รอดเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ไหวแล้วเห็นไหมฮะ Army Military Force เนี่ยได้นำเสนอออกมาเพราะตอนนี้นะครับมันมีการ ประกาศจากฮุนมาเน็ตนะนายกรัฐมนตรีของเขมร บอกว่าให้คนเขมรเนี่ยนะคุณผู้ชมดูนะให้คนเขมรเนี่ยนะที่เป็นผู้ชายนะไปเกณฑ์ทหารทุกคนนะครับ ไปเกณฑ์ทหารทุกคน รับใช้ชาติเลยครับไม่ใช่นะครับรับใช้ตระกูลฮุนเซนเพราะคนที่บาดเจ็บล้มตายสูญหายเป็นจำนวนมากมันก็ไม่ออกตามหานะมันก็ทิ้งๆขว้างๆให้เป็นผีเฝ้าป่านะครับ เพื่อรับใช้ไอ้ฮุนเซนตระกูลมันก็ร่ำรวยนะชิบหายเลยล่ะนะร่ำรวยอยู่สบายส่วนคนเขมรสภาพแบบนี้นี่ คือก่อนหน้านี้ว่าจ่าสมครกหนักแล้วนะจ่าสมครกอายุ70กว่าปีว่าหนักละ อันนี้อายุ87ปีโอ้โหยังเกณฑ์ไปรบอ่ะคุณผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ยคนเขมรซึ่งตอนนี้แห่เดินทางกลับประเทศหารู้ไหมนะครับถ้าเป็นผู้ชายคุณจะถูกสั่งให้ไปเป็นทหารนะไปเกณฑ์ทหารก็เหมือนกับมีหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งบอกว่าบ้านของเธอเนี่ยมีผู้หญิงมีผู้ชายเนี่ย หมดเลยนะครับไปเกณฑ์ทหารแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นอย่างไรเพราะติดต่อไม่ได้คาดว่าอาจจะเสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับส่วนเรื่องของการเยียวยาดูแลคุณภาพชีวิตของ ครอบครัวเนี่ยก็ไม่มีเลยฮะ มีก็มีน้อยมากๆนะครับนี่คือชะตากรรมของชาวเขมรซึ่งน่าสมเพชเวทนาเป็นอย่างมากนะครับที่ต้องรับใช้สนองตัณหาของตระกูลฮุนเซนที่อยากปกครอง กินบ้านกินเมืองเนี่ยไปตลอดชีพตลอดกาลล่าสุดมีการวางตัวบุคคลนะครับจะให้หลานสาวเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากลูกชายแล้วนะมันขนาดนี้เลยนะคนเขมรถ้ามันยังไม่ตื่นเนี่ยนะไปตายแทนฮุนเซนเนี่ยนะรักษาอำนาจในกับฮุนเซนกับครอบครัวตระกูลฮุนเนี่ยนะครับก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วครับ
นะสนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละ139น้ำหนัก130กรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน ขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ ชุดละ139สนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละ139น้ำหนัก130กรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ย นะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ139 บาทน้ำหนัก130กรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละ139อันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน อยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะ